พบกับผมวันนี้เหมาเป๋าตุงนะครับ หลายๆคลิปที่ลงไปไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของยูทูบเบอร์ท่านต่างๆนะครับ ที่ลงไปจะเป็น Chevrolet Colorado นะครับ ตัว แต่งบ้างยกสูงบ้างนะครับ หรือว่าเดิมๆบ้าง สำหรับวันนี้คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมตัว Chevrolet Colorado นะครับ 2.5 LT ตัว Flex Cab นะครับ แต่ตัวนี้จะมาในร่างหนึ่งนะครับ ยังไม่แปลงร่างนะครับ ก็คือเป็นตัวเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะครับแล้วก็เราพบกันในช่องทาง YouTube Channel รถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี พบกับผมวันนี้เหมาเป๋าตุงนะครับ หลายๆคลิปที่ลงไปไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของยูทูบเบอร์ท่านต่างๆนะครับ ที่ลงไปจะเป็น Chevrolet Colorado นะครับ ตัว แต่งบ้างยกสูงบ้างนะครับ หรือว่าเดิมๆบ้าง สำหรับวันนี้คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมตัว Chevrolet Colorado นะครับ 2.5 LT ตัว Flex Cab นะครับ แต่ตัวนี้จะมาในร่างหนึ่งนะครับ ยังไม่แปลงร่างนะครับ ก็คือเป็นตัวเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าล้อนะครับ ช่วงล่างก็คือเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ แถม ไมล์น้อยด้วย วันนี้จะพามาชมความเดิมความสวยงามนะครับสำหรับเจ้า Chevrolet Colorado 2.5 LT Flex Cab ปี 2018 นี่คือชื่อเต็มๆของเขานะครับ คันสีขาวๆจอดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านชมกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากกระจังหน้านะครับ จะเป็นโครเมียมตัดกับสีดำ เป็นโลโก้เชฟโรเลตสีทอง โดดเด่นสวยงาม ตัวนี้เขาเรียกกันว่าหน้าหล่อ เป็นตัว minor change เปลี่ยนมาเป็นหน้าหล่อ หลายๆท่านนะครับ ที่เปิดตอนนั้นที่เปิดตัวมาก็คงจะดูแล้ว นำไปแต่งนำไปโหลดนำไปหลายๆอย่างนะครับ แต่ตัวนี้ ผมจะพาทุกท่านมาชมนะครับ เปิดตัวมาก็ได้รับความนิยมกันเลยทีเดียวเชียวละสำหรับเจ้า Chevrolet Colorado โฉมนี้ เริ่มต้นจากนะครับ ห้องเครื่องเลย ฝากระโปรงน็อตทุกตัวน็อตคานนะครับ ตัวนี้เดิมๆทุกจุดเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ โครงสร้างหลักคานหน้า หรือแม้แต่ใต้ฝากระโปรงเองก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซิลิโคนนะครับ ตัวนี้หยิกก็ยังเป็นรอยอยู่เลยนะครับน็อต รู ต่อต่างๆ ก็ยังกลมๆคมกริบอยู่เลย ไม่มีการแกะ ไม่มีการเชื่อมใหม่ หรือว่าไม่มีการ ตกแต่งหรือว่าเปลี่ยนเลยเลยยังเป็นของเดิมๆจากโรงงานทุกชิ้นเลยสำหรับ Chevrolet Colorado ตัว FlexCab 2.5 คันนี้ ยางและแม็กก็จะเป็นมาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับซีรีส์ยางตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ นี่ครับ 21570 R16 เป็นขอบ 16 นะครับ ทางด้านข้างนะครับ ไฟเลี้ยวจะเป็นสีขาวแล้วก็ กระจกด้านมองข้างนะครับ จะเป็นสีขาวแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวติดมาด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกันสาดมีมาให้นะครับ ตัวนี้ รอบๆคันก็ยังเป็นสีเดิมๆไม่เคยทำสีไม่เคย ใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับ อย่างที่บอกไปว่าคันนี้ก็จะเป็นยังเป็นร่างหนึ่งอยู่เลย ยังไม่มีการตกแต่งใดๆ กันชนท้ายฝากระบะนะครับคันนี้ก็ยังเป็นเดิมๆเหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะครับ ข้างในกระบะ นี่ครับ น็อต รอยเชื่อมเม็ดอาร์ค ทุกจุดทุกตัวนะครับ รอย mark ต่างๆ จากโรงงานยังอยู่ครบ ไม่มีการชนหนัก ไม่มีการเคลมสีมาแน่นอนครับสำหรับเจ้าเชฟโรเลตคันนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมภายในกันนะครับว่า เลขไมล์นะครับ ภายในใหม่เก่ายังไงนะครับ สำหรับเจ้าเชฟโรเลตคันนี้นะครับโคโลราโด 2.5 LT ปี 2018 คันนี้ จะเป็นในส่วนของเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ก็จะมี 7 กับเกียร์ถอยนั่นแหละนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซี เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ภายในเบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีเทาตัดกับดำนะครับ ก็จะเป็นขอบดำ ส่วนคอนโซลหน้าเช่นเดียวกันครับ ก็จะมีในส่วนของสีดำตัดกับเทา แล้วก็จะมีตรงแผงประตูที่เป็น สีเทาเงาๆ เพิ่มมิติเพิ่มความสวยงามเข้ามาให้ ท่าน ลูกค้านะครับสำหรับเจ้าเชฟโรเลตคันนี้ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 34,000 กับอีก 54 กิโลเท่านั้นเอง บอกเลยน้อยมากๆนะฮะสำหรับรถปี 2018 เฉลี่ยก็ปีละไม่กี่กิโลเองนะครับ ตัวน็อตนะครับ ด้านข้างแผงประตูตัวน็อตอยู่เลย ยังสวยงามคมคมทุกตัว ไม่มีการหมุนไม่มีการใดๆทั้งสิ้น สำหรับตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้เจ้านี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนแล้วนะครับสำหรับเจ้าเชฟโรเลตคันนี้นี่ครับ นี่ครับ นี่จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนมาให้แล้ว นี่ครับ หน้าจอทัชสกรีนมาให้ แต่ยังไม่มีกล้องถอยมาให้นะครับสำหรับเจ้าเชฟโรเลตคันนี้ นี่ครับ อย่างที่บอก แคปเปิดได้ดูน็อตทุกตัวนี่ครับ ยังคมคมไม่มีรอยขันไม่มีตัวหนังสือตัวอะไรยังคมทุกตัว นี่เม็ดอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดทุกเม็ดนะครับตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็น กี่เม็ดเขาให้มายังอยู่ครบทุกตัวนะครับ นี่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นเบาะในส่วนของคนนั่งข้างหลังเขาเรียกว่าแคปนั่นเองนี่ตัวนี้ใส่โครงมาให้กันยุบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เครื่องมือแม่แรงยังใหม่ๆอยู่ครบยังไม่เคยแกะใช้งานเลยสำหรับเครื่องมือแม่แรงตรงนี้นะครับ เป็นโครงมาให้ นั่งจะได้นั่งสบายหน่อยนะครับอย่างที่บอกไปสำหรับคันนี้นะครับ ครับผม หลายๆท่านนะครับอาจจะยัง ไม่มั่นใจหรือว่ายัง เป็นห่วงกังวลในเรื่องของการ บำรุงรักษานะครับหรือว่าในส่วนของการ PM ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอะไรศูนย์บำรุงศูนย์ซ่อมนะครับศูนย์บริการยังจะมีไหมนะครับสำหรับเชฟโรเลตตอนนี้ที่เขาแจ้งมาแล้วนะครับ ปิดโรงงานที่ประเทศไทยไปแล้วตอนนี้หายห่วงได้เลยครับศูนย์บริการต่างๆของเชฟโรเลตในประเทศไทยก็ยังเปิดให้บริการสำหรับลูกค้าเดิมนะครับที่เป็นเจ้าของรถแบรนด์เชฟโรเลตอยู่นะครับในส่วนนี้ท่านก็หายห่วงได้เลยและก็อะไรต่างๆหาง่ายมากๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางกลุ่มเชฟที่เขามีอยู่แล้วนะครับในส่วนของทางอินเทอร์เน็ตทาง Google เขามีขายนะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นลูกค้าหายห่วงได้เลยแจ้งราคากันเลยครับสำหรับเจ้า Chevrolet Colorado 2.5 LT Flex Cab ปี 2018 สีขาวสีสวยเดิมๆคันนี้ราคาตั้งไว้ที่ 399,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ได้ผ่อนสบายๆถึง 84 งวด กันเลยทีเดียวใน นี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 0956122395 ผมเหมาเป๋าตุงรอรับสายหรือไม่สะดวกโทร add ไลน์ตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเหมาเป๋าตุงขอลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ